ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเหรียญ หลวงปู่ทวดนะครับเหรียญเสมา รุ่น25นะครับปี2526นะครับ เหรียญใต้ร่มเย็นนะครับ ก็จะมีหลายบล็อกเนาะ นี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับแล้วก็ชุบนิกเกิลนะครับชุบนิกเกิล อ๋อ อันนี้เป็นบล็อกวัดสร้างนะครับ ก็ เหรียญนี้ก็ที่เป็นข่าวฮือฮาครับที่ว่าฮอตกที่แก่งกระจานนะครับ <laughs> ก็รอดชีวิตราวปาฏิหาริย์แล้วก็โด่งดังมานะครับเหรียญใต้ร่มเย็น เหรียญนี้สร้างเป็นที่ระลึกนะครับให้ทหารตำรวจนะครับที่ยุคนั้นที่ เกิดความแตกแยกทางความคิดเนาะทางการเมืองนะครับก็ ปราบปรามพวกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ทางภาคใต้นะครับก็ เขาก็จัดสร้างแล้วก็แจกให้ตำรวจทหารนะครับแล้วก็อาสาต่างๆนะครับก็ พกติดตัวไปนะครับ ก็ มีประสบการณ์เยอะแยะนะครับก็เหรียญนี้สวยครับสภาพสวยๆ กลางเป็นหลวงพ่อทิมนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ ก็ด้านหน้าก็เป็น หลวงปู่ทวดนะครับ พระครูวิสัยโสพลเสาห้าปี2526สวยๆ สภาพยังกิ๊บอยู่เลยครับ นี่ก็เก็บไว้นานเหมือนกันครับเก็บไว้ ให้ดูด้านหลังแล้วก็กลับด้านนะครับ เราจะได้เห็นเส้นสายแล้วก็ เงาอะไรต่างๆนะครับ ในตัวเหรียญนะครับเยอะเลยครับ สวยๆครับหลวงปู่ทวดดีทุกรุ่นนะครับดีทุกรุ่น ส่วนตัวก็ไว้แขวนหน้ารถเยอะแยะหมดแล้วครับ ก็ตามความเชื่อของชาวพุทธเนาะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ